สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่ที่เมืองแปดริ้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่วัดหลวงพ่อโสธรนะคะ สมัยแต่กี้ก็เดินทางมาไหว้เพิ่นเรื่อยๆค่ะ เมื่อมีโอกาสได้ขับรถผ่าน ทั้งมาเยี่ยมพี่น้องที่อยู่แปดริ้วนะคะ แล้วก็มาธุระส่วนตัวอยู่กรุงเทพฯ ก็เป็นทางผ่านเนาะค่ะเนาะ วันนี้ได้มีโอกาส ถือโอกาสมาไหว้ขอพรนะคะ หลังจากที่ไม่ได้มาหลายปีนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ ก็เลยสิจอดรถไว้ทางหลังนะคะ นี่น่าจะเป็นด้านทิศตะวันออกของอุโบสถนะคะ เพราะว่าจอดรถทิ้งไว้นะคะ คุณแม่ก็เดินลำบาก ก็เลยมาไหว้พระ ขอพรให้คุณแม่นำ ขอพรให้พี่ให้น้อง ให้สุผู้สุคนนะคะ ผู้ที่ติดตามรับชมช่องของครูตั๊กด้วยนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขนะคะ มีโชค มีลาภ มีบุญวาสนา ได้ต่ออายุพระพุทธศาสนา ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ พี่น้องของเฮาก็กำลังจัดแจงนะคะ มหาวิหารนะคะ ขององค์หลวงพ่อไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ เพราะว่าครูตั๊กคันมาไหว้หลวงพ่อโสธรแล้วกลับไปก็สิโชคดีนะคะ ส่วนมากสิบ่พลาดเลยนะคะ ก็บ่อยากเว้าไว้ก่อนเนาะ คันถืกลอตเตอรี่สิฟ้าวแจ้งข่าวพี่ข่าวน้องเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมาไหว้อีกที่หนึ่งนะคะ โรงเจของหลวงพ่อนะคะ เดี๋ยวมาทำบุญที่จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ สิได้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ เพิ่นบริจาคซื้อที่ดิน ค่าน้ำค่าไฟ ถือโอกาสได้ทำบุญด้วยนะคะ ตามกำลังเนาะค่ะเนาะ ทำบุญไปด้วยกันนะคะ ซื้อที่ดิน บริจาคโลงศพ
จ้ะข้างนี้อย่างละดอก แล้วไปศาลแป๊ะกงเนี่ยข้างใน5 ดอกหน้าศาลอย่างละดอกสองข้าง ซุ้มประตูอย่างละดอก
จะเข้ามาด้านในนะคะ
ข้างเป็น 9 ดอก
ศาลแปะกงพระสังกัจจาย นะคะ ก็ถือโอกาสได้ไหว้ท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาบูชาธูปเทียนก่อนนะคะ 20 บาท
แลกตังค์ตรงนู้นด้วย
แลกตรงไหนคะ ขอแลกตังค์ด้วยนะคะ
ไม่รู้ แลก100
ไหว้ข้างบนก่อนนะคะ
ค่ะ
ไปจุดไหว้ชั้นบนก่อน
อ๋อขอบคุณค่ะ
จ้ะ จับเทียนนะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาไหว้ ศาลแปะกงนะคะไหว้เทพยดาฟ้าดินด้านบนก่อนนะคะ เนี่ยขั้นตอนการไหว้ ของศาลเจ้า นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทำ พิธีจุดธูปเทียนก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาลั่นฆ้อง เริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วเราจุดธูปบริเวณด้านล่าง อีก35ดอกนะคะ ตอนนี้เราจุดไว้เผื่อเลยค่ะ เรามาอยู่จุดที่5นะคะ ไถ่สวยเอี้ยสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเสริมชะตานะคะ ธูปควันธูปของเราขโมงชงเชงแล้ว ไหว้จุดที่6พระแม่ธรณีสงจีนนะคะ ขอให้ลูกหลานหมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัยด้วยเทอญ เดินทางมาจนถึงไหว้ศาลแปะกงนะคะ โอ้โห ทั้งหมดตอนนี้เราไหว้อยู่ที่ประมาณร่วม 100 จุดนะคะ ต้องบอกว่าเรามีความสุขอิ่มเอมใจมากนะคะ ที่ได้มาไหว้ท่านในวันนี้นะคะ อวยพรให้ทุกคนด้วยนะคะ จุดสุดท้ายแล้ว ลูกหลาน ธูปเหลือแล้ว ขอปักแทนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆด้วยนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ